กรมธรรม์กู้ได้ ใครเคยรู้บ้างคะว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตเฉยๆ หรือจะเป็นแบบออมเงินสะสมทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้ละค่ะ สามารถที่จะกู้กรมธรรม์ได้นะคะ ยามที่เรามีเหตุวิกฤตฉุกเฉินในชีวิตอะค่ะ เราสามารถกู้กรมธรรม์ได้ และที่สำคัญก็คือการกู้กรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ได้เงินเร็วมากเลยค่ะ อย่างที่โตเกียวมารีนนะคะ เราทำเรื่องไปทำยื่นเอกสารไปอย่างเงี้ยค่ะ ภายใน 3-4 วันเราก็ได้เงินโอนเข้ามาบัญชีเลยนะคะ นี่แหละค่ะจะเป็นหลักทรัพย์หรือว่าเป็นแหล่งทรัพย์ที่จะสามารถช่วยเรายามวิกฤต หรือว่ายามฉุกเฉินได้ ใครที่ไม่รู้ว่ากรมธรรม์ของเรามีมูลค่าเท่าไหร่ สามารถที่จะโทรเข้าไปเช็คในบริษัทประกันนั้นๆ หรือติดต่อตัวแทนที่ดูแลคุณอยู่นะคะ สามารถให้เขาช่วยเช็คได้ค่ะ ว่ามูลค่าในกรมธรรม์ของเราที่เราถืออยู่นั้น มีมูลค่าเท่าไหร่ สามารถกู้ได้เท่าไหร่ สามารถที่จะมาช่วยในยามที่เราวิกฤต หรือว่ายามที่เราขัดสนได้นะคะ ลองดูนะคะ